ฮัลโหล มาต่อ เรื่องงานในฝัน EP 2 นะคะ อันนี้ตั้งเป็น EP 2.2 แล้วกัน เมื่อกี้นี้คือประมาณว่าแบตหมดในเครื่อง <laughs> ที่ไลฟ์เมื่อกี้นี้ อันนี้เปลี่ยนมาใช้ iPhone ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามาปะ มาไหมแล้วมาถูกเพจไหม แป๊บหนึ่งนะ มาสิ เออ ขึ้นแล้ว ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามาไหมแล้วมาถูกเพจไหม โอเคนะคะ ก็มาเรื่องของการจดจ่อนะวันนี้อยากให้จบอ่ะท่านจะได้ไปใช้น้องจะได้ไปใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ ก็คือ เมื่อกี้พูดเรื่องของจดจ่อใช่ไหมอ่ะก็คือมันต้องจดจ่อความคิดอ่ะของเราอ่ะ ความรู้สึกแล้วก็การกระทำทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นไปในทิศทางที่ เราอ่ะเป็นคนที่ได้รับงานในฝันแล้วคือจดจ่อคิดถึงกับคิดถึงแต่เรื่องงานในฝัน แต่ว่ามันไม่ได้คิดแค่แบบว่าแค่คิดว่าเราอยากได้ หรือว่าแค่คิดว่าแบบเอองานในฝันแบบนี้แบบนี้ เมื่อกี้ก็คือบอกว่าถ้าไปเขียนบรรยายแล้วนะคะ ให้ไปเขียนแบบ motto หรือว่าคำสั้นๆอ่ะเกี่ยวกับงานในฝันนั้นๆน่ะ งานงานงานดีสนุกจังได้ตังค์มากมาย อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เรื่องของบอกว่าเรื่องของ manifest ใช่ไหม ก็คือว่าให้ ถ้าจะให้มันยั่งยืนนะคะ เราต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่จะ เป็นคนที่ทำงานในฝันอะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าต้องไป search หาข้อมูลว่าไอ้ตัวที่เป็นงานในฝันเนี่ยนะคะเขาอะคนที่ทำงานนั้นอะจะต้องมีความรู้มีคุณสมบัติมีความสามารถอย่างไรนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องของ certificate นะ มันไม่ใช่เรื่องของต้องมีปริญญาหรือมีอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าไปดูคุณสมบัติแล้วเราเป็น เราลอง act อะคือเป็นตามนั้นอะ การที่จะเป็นตามนั้นได้ถ้ามันเป็นไม่ได้ เราต้องไปหาข้อมูล เราต้องไปศึกษา เราต้องไปลอง อยู่ในสังคมนั้น เราต้องไปแบบค้นคว้านะคะ เพื่อที่จะให้มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะเป็นยังไง เช่นที่พี่ยกตัวอย่างเรื่องของตำแหน่งเนี่ย ถ้าอยากได้ หรือว่าเรื่องของการเรียนเรียนปริญญาเอกเนี่ย เราไม่รู้ว่าคนที่จบปริญญาเอกเป็นยังไงนะ เราก็ไปดู สังเกตนะคะ คือไม่ต้องเป็นให้เหมือนเปี๊ยะ100%นะคะ แต่ว่าพยายามที่จะเลียนแบบความคิด การพูด ความรู้สึกนะคะ ที่จะเป็นคนนั้นอะ มันต้องมีคุณสมบัติยังไง เราก็พยายามที่จะ แอคแบบว่าเหมือนแบบว่าเราเป็นคนนั้น เราเป็นคนนั้น เราเป็นคนที่ได้งานในฝันแล้วนะคะ ทีเนี้ย พอเราเขียนในประโยคสั้นๆนะแล้วที่บอกว่าจดจ่อนี่คือแบบ ก็คือต้องมีความถี่เยอะมากในการที่เขาเรียกว่าอะไรอะในการที่อยู่กับความคิดอันนั้น อยู่กับความคิดอันนั้น อยู่กับเรื่องนั้นนะที่เราต้องการที่จะไปถึง งานสนุก เมื่อกี้พูดเลยนะ งานดีสนุกตะสนุกจังได้ตังค์มากมายนะ ทีเนี้ยเราไปเขียนเอาไว้ พี่จะเขียนใช้ flashcard ก็ได้นะ ใช้ flashcard ก็ได้ หรือว่าถ้าเราท่องจำได้แล้วนะคะ ถ้าเราท่องจำได้แล้วเนี่ยให้เราท่องจำคำนี้เลยนะ เพราะฉะนั้น ช่วง prime time ก่อนนอนนะคะ ช่วงก่อนนอน prime time อาบน้ำอะไรเงี้ยเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าไม่สวดมนต์ก็ลองนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งหรือว่าทำการหายใจปราณหรืออะไรก็ได้ทำใจให้สงบนะคะทำใจให้สงบก็ได้นะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปเสพสื่อลบ เพราะฉะนั้นที่บอกแล้วคือต้องเคลียร์พลังงานลบออกให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนนอนนะ เราก็ งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะนะ ก่อนนอนเราก็หลับตา พอนั่งสมาธิได้เรียบร้อยแล้วกำลังเคลิ้มๆแล้วงานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะนะคะ แล้วทีเนี้ย being ด้วยการที่อันเนี้ย เป็นส่วนประกอบก็คือว่าต้องเอาความรู้สึกนะคะ ใส่ความรู้สึกที่มันมีความสุขอะในการที่เราอะ เป็นคนที่ทำงานอันนั้น งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะอะคนที่มันเป็นแบบนั้นอะ เขามีคุณสมบัติยังไง แล้วถ้าเราได้แล้วตรงนั้นอะถ้าเราเป็นคนที่มีได้ทำงานอันนั้นน่ะ เราจะรู้สึกยังไง จะมีความสุขยังไง ให้จินตนาการก่อนนอนเลยคือแบบลองไปวาดภาพฝัน สร้างภาพนะคะ การแต่งตัวเป็นยังไง โต๊ะที่ทำงานเป็นยังไง บรรยากาศการทำงานเป็นยังไง เพื่อนร่วมงานเป็นยังไง ออฟฟิศอยู่บริเวณไหน หรือแม้กระทั่งแบบมีชานมไข่มุกอยู่ตรงหน้า ออฟฟิศทางเข้ามีต้นไม้มีดอกไม้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้ คุณไป search หาเหมือนที่พี่หาที่บอกว่าพี่เขียนน่ะว่าแบบอยากได้การทำงานเป็นทีมที่มันสนุกที่มันมีความสามัคคีที่มันช่วยเหลือกันพี่ก็ไป search หาข้อมูลที่แบบคนจับมือกัน คนแตะมือกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นงานของคุณ มันเป็นยังไง งานในฝันคุณเป็นยังไง คุณจะแต่งตัวคุณจะ dress up ยังไง ถ้าคุณเป็นระดับผู้บริหาร คุณจะใส่รองเท้าฟองน้ำไหม มันก็ไม่ใช่ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าคุณทำออฟฟิศที่เป็นออฟฟิศที่แบบมี creativity จะแต่งตัวยังไงก็ได้ อันนั้นคุณก็จินตนาการนะนั่นก็คือเป็นเรื่องที่คุณต้องไปหาภาพ ถ้าคุณไม่รู้ว่าภาพมันเป็นยังไง คุณก็ไป search หาแล้วคุณสร้างภาพว่างานในฝันนั้นๆน่ะ เป็นยังไง คุณใช้จินตนาการนะคะ หลับตาเนี่ย งานดีสนุกจังได้ตังค์มากมายนะคะ ก็คือหมายถึงงานที่เราเขียนคุณสมบัติไว้นี่แล้วแล้วเราก็มองภาพนะคะ เห็นภาพเราแต่งตัวเราอยู่ในออฟฟิศการทำงาน เห็นภาพเจ้านายเราเราลองสร้างภาพดูนะคะ การสร้างภาพเนี่ยเป็นเรื่อง creativity อย่างหนึ่งนะ คุณออกแบบมันนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำตอนนอนเลยก็ได้ กลางวันเนี่ยลองออกแบบว่าฉันจะมีภาพเป็นยังไงนะคะ ไป search หาภาพมาแล้วก็ดู story นะคะ สร้างภาพเป็น story เป็นสร้างเป็น storyboard ก็ได้ หรือว่า สร้างเป็น present ลักษณะ slide show นะคะแล้วใส่เพลงเข้าไปก็ได้ ใส่เพลงเข้าไปเป็น slide show แล้วใส่เพลงเข้าไปยิ่งดี ถ้า เราสามารถที่จะมีจินตภาพที่มันเป็นเสียง ถ้าเสียงเนี่ยมันก็ยิ่งเข้าไปช่วยกระตุ้นนะคะ อาจจะแบบใส่ เสียงเพลงเบาๆลงไปในสไลด์ก็ได้ใน Presentation ก็ได้ แล้วเราก็มองนั่งมอง Presentation ในตอนกลางวันตอนตื่นนอนเนี่ย เราจำไว้ พอตอนฝันเนี่ยเราก็เล่นเล่นภาพในหัวนั้นน่ะนะคะ เป็นภาพที่แบบ เห็นเคลียร์ชัดเจน ถ้าไม่เคลียร์ชัดเจนก็อาจจะเป็นเสียงแบบ โอ้ยมีคนมาเรียกแบบโอ้ย boss คะช่วยเซ็นชื่อลงดามอันนี้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้คือแบบอันนี้อยู่ที่คุณเลยว่าคุณไปสร้างภาพนะคะเพราะนั้น จินตนาการอะตอนก่อนนอนนะคะ ให้จินตนาการแล้วต้องที่สำคัญก็คือต้องใส่ความสุข ต้องใส่ความ happy ว่า มันฟินยังไงอะถ้าได้งานที่นั่นอะแล้วถ้าได้ทำงานแบบนี้แล้วเงินเดือนตอนเงินเดือนออกอะตอนเงินเดือนมันเข้ามามันฟินยังไง <laughs> ตอนที่เขาเรียกว่า boss คะโอ้โหมันโคตรฟินเลย หรือว่าตอนแบบเราอยากเป็นแบบ แบบเป็น MC ที่แบบประสบความสำเร็จมากอะไรเงี้ยแบบโอ้โห ladies and gentlemen เลยอย่างเงี้ยคือแบบขึ้นไปบนเวที หรือว่าพี่แบบมีความใฝ่ฝันนั้นหนึ่งนะอยากจะไปเวทีอินเตอร์แล้วไปพูดในเรื่องนี้แค่เรื่องอะไรก็ได้ที่พี่แบบชำนาญมากๆตอนนั้น เป็น expert เรื่องนี้แล้วอะแล้วก็แบบมีคนแบบเฮ้ยเชิญเชิญดรกิฟต์เนี่ยเข้าไปพูดบนเวทีอะระดับอินเตอร์อย่างเงี้ยโอ้โหแบบมันฟินมาก ฉันจะต้องแบบพายมือยังไง ฉันจะต้องแบบคลิก present next อะไรอย่างเงี้ยแบบกดแบบ next next slide อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสร้างภาพไปเลย มันเป็นภาพของเรา แล้วมันไม่มีอะไรเสียหายเลยแล้วมันฟินมากข้อสำคัญคือมันสนุกมากอะ น่าต้องใส่ความรู้สึกสนุกความสุข ความ happy ความฟินนะคะ ก่อนนอนใส่ลงไปนะ ก็คือสรุปนะ ก่อนนอนจดจ่อกับเขา คือแต่คุณจะต้องเคลียร์ไวเบชั่นเรื่องลบๆอย่าไปดูเลยข่าวอะไร ไม่ต้องไปติดตามดูทั้งนั้น จบไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว พยายามเคลียร์เรื่องของความ negativity ออกไปให้หมดนะคะ นั่นแหละ แนะนำว่าเราจะจดจ่ออะไรได้ เราต้องมีสมาธิ เพราะฉะนั้นควรนั่งสมาธินะ อย่างน้อยวันละ5นาทีทำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะทำให้มัน มีความสามารถในการที่จะจดจ่อสิ่งใด แล้วก็แบบโฟกัสได้นะคะ ทำให้จิตมีพลังเข้มแข็งด้วยนะคะ ให้มีพลังจิตในการที่จะดึงดูดนะ ทีนี้พอก่อนนอนตื่นนอนนะเผื่อเวลาไว้สักหน่อยหนึ่งพอตื่นปุ๊บแรกเลยปุ๊บนะท่อไอเนี่ย งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะ <laughs> มันผุดขึ้นมาเลย งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะนะคะ คราวนี้ภาพเล่นภาพในหัวเหมือนกัน ฟินมาก โอ้ Miss Boss โอ้โห boss คะขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ช่วยลงนามตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ เออหรือว่าแบบเนี่ยแหละที่บอกว่าผายมือ presentation หรือแบบเห็นถ้าเราคิดว่า location มันสำคัญ ฉันทำงานอยู่สีลม ตรงนี้ออฟฟิศแบบนี้ฉันชอบมาก หรือแบบฉันชอบออฟฟิศที่มันเป็นแบบ ลายออฟฟิศ คือแบบออฟฟิศของไลน์นี่ก็low power mode อีกแล้ว <laughs> มันดึกแล้ว เดี๋ยวจะจบแล้วใกล้จบแล้วพูดเยอะเกิน นะก็แบบต้องเป็นออฟฟิศที่มันมี creativity ใช่ไหมไม่มีข้อไม่มีอะไรกั้นเลย โอ้ที่นั่งตามสบายมีแบบกระดานมีแบบอะไรอย่างเงี้ยการตกแต่งมันมี creativity นะคุณไป search หาดูว่าคุณอยากได้อะไร <laughs> แล้วคุณสร้างภาพเป็นนั้นเป็น storyboard ลงไปในมือถือก็ได้ หรือว่าแบบสร้างเป็นรูปถ่ายก็ได้ก็ไปแปะแปะแปะบนเบาะหรือดูรูปอย่างเงี้ยดูบ่อยๆ ดูแล้วก็คราวนี้ก็เล่นภาพในหัวตอนตื่นนอนนะคะ เสร็จแล้วประเด็นสำคัญที่บอกว่าจดจ่อนะมันต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันจริงๆ <laughs> ต้องจดจ่อจริงๆ ต้องเอาให้ได้ เรื่องนี้มันสำคัญในชีวิตฉันฉันต้องเอาให้ได้ ก็คือที่ไปเขียนใช่ไหมเขาให้เขียน งานดี งานดี สนุกจัง ได้ตังค์เยอะนะคะ ไปเขียนเป็น flashcard นะคะ นี่ค่ะ เขียนอย่างนี้นะคะ แต่เขียนให้มันสวยกว่านี้คือแบบทำเหมือนเป็นนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า มีที่จะมี อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยมากมายนะคะ ก็เขียนแปะไป งานดี สนุกจัง ได้ตังค์เยอะนะคะนี่ เอาไปแปะ ไปแปะหน้าไปแปะหน้ากระจกนะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าตังค์นะคะ อะไรอย่างเงี้ยแปะหน้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปะหน้าโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า save ลงไปเป็น screen saver นะคะ เปิดบอร์ดเลื่อนมือถือปุ๊บ งานดีสนุกตังสนุกจังได้ตังค์เยอะมันโผล่ขึ้นมานะคะ ใช้ชีวิตจดจ่ออยู่กับมัน แล้วคุณอย่าลืม recall ความรู้สึกฟินตอนกลางคืนที่คุณสร้างภาพอะตอนกลางวันคุณไม่มีเวลาสร้างภาพฟินนะคุณท่องท่องจนคุณไม่ต้องใช้ flashcard อะ ท่องจนแบบรู้ว่ามันมีโค้ดระหว่างเรากับจิตใต้สำนึกเราบอกว่า งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะเนี่ยมันคืองานแบบไหนมันคืองานที่ฉันเขียนลงไปในสมุดเล่มนี้เลยฉันบรรยายลงไปเนี่ยในสมุดเล่มนี้เนี่ย ว่างๆนึกแบบเกิดโมโหใครขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะตัดนะ งานดีสนุกจังไปได้ตังค์เยอะ งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะ คือเป็นคำ affirmation พูดลงไปพูดมันพูดกับตัวเองจนแบบ พูดไปเรื่อยๆ แล้วอย่าลืมช่วงเวลาที่ต้องเอาภาพมาเล่นอะตอนกลางคืนก่อนนอนและตอนเช้า หรือแม้กระทั่งว่าแบบตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากให้มันสนุกมีอารมณ์สนุก อยากดึง recall ความรู้สึกตรงนั้นมา ยิ่งทำบ่อยยิ่งดี เล่นมโนมโนมโนไปเลยมโนภาพไปเลย แบบเหมือนบางทีเดินเดินไป ไปเห็นออฟฟิศไปเห็นแบบเหมือนไปส่งงานที่ออฟฟิศไหนอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยตรงนี้มันคลับคล้ายคลับคาไงไอ้ที่งานในฝัน หรือว่าแบบหูผู้หญิงคนเนี้ย Miss Boss คนเนี้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> พอเขาเดินออกไปแล้วเราก็ทำท่าแบบเลียนแบบเขาค่ะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ทำไปเลยทำไปเลยแล้วก็แบบเนี่ยคือเป็นตัวฉันแล้วอย่าลืมเรื่องของ being ในการที่ไปอยู่กับเรื่องเนี้ย อยู่กับเรื่องเนี้ย งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะเนี่ย อยู่กับเรื่องเนี้ยว่ามันต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติอะไร แต่มันไม่ต้องเป๊ะ100%เข้าใจปะมันแบบไป research แล้วก็หา พยายามอัปเกรดตัวเอง หาทักษะในการทำ ก็ฝึกภาษาอังกฤษฝึกอะไรทำไปเรื่อยๆทำไปตลอดเวลาทุกอย่างให้ลู่เข้าหาไอ้งานอันเนี้ยที่เราต้องการทุกอย่างให้ลู่เข้าหามัน แต่มีอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าเนี่ยที่บอกก็คือต้องสลายแรงความคิดลบ แล้วก็คือว่าไม่พอเรา act ไปแล้วอะ ตรงเนี้ยสิ่งที่ดีมากๆเลยคือว่าเวลาที่เรา act ไปแล้วเรารู้สึกฟินอะเรารู้สึกว่าเราแบบเป็นคนนั้นจริง ๆ แสดงแล้วแสดงสมบทบาทจนมันเป็นคนนั้นจริงๆ มันจะไม่รู้สึกว่ากระวนกระวายว่าเมื่อไหร่จะได้งานตรงนั้น มันจะแบบเหมือนเราเป็นตรงนั้นแล้วจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องไปกระวนกระวายมีหน้าที่แค่จดจ่ออย่างเดียว ถ้ากระวนกระวายเนี่ยเรามีหน้าที่ตัดมันออกไป แล้วก็เคล็ดลับก็คือจดจ่อ งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะแล้วก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันได้แล้วอะคือไปจดจ่อเรื่องอย่างนี้ดีกว่าถ้าจะมีความรู้สึกว่าโหเมื่อกระวนกระวายว่าเมื่อไหร่มันจะได้ทำไมมันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปก็คือแบบตัดเลยตัดความคิดนั้นเลย แล้วก็หันกลับมาจดจ่อ หันกลับมาจดจ่อเลยแบบกับภาพที่เราสร้างในหัว กับความรู้สึกอารมณ์ความฟินว่ามันฟินขนาดไหนที่มันได้งานนั้นมา รับรองได้ว่า เดี๋ยวได้แน่นอน <laughs> นะคะ แล้วคราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บางทีมันไม่จำเป็นต้องไปจำไมนะคำว่าจำไมเจ้าหนูจำไมคือไปเขียนเนี่ยคือแบบเราเขียนเอาไว้อย่างเงี้ย50ข้ออะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นต้องเขียน50ข้อไหม อย่างเช่น Master List ของพี่กิมเนี่ย Master List คู่ชีวิตเนี่ย30กว่าข้อ แต่ใน30กว่าข้อนี่มีข้อย่อยเนี่ยกำลังจะไปปรับปรุงใหม่แล้ว นะ มันทำให้ คนคนนั้นเนี่ยหรือตำแหน่งนั้นน่ะ เขาจะเดินทางหาเราช้าเกินไปหน่อย เพราะว่าเราไปใส่detail ที่มัน irrelevant อ่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องหรือมันเยอะเกินไป หรือว่าเราไม่ได้ต้องการอันนั้นจริงๆ แล้วจิตใต้สำนึกเรามันต่อต้านนะคะ เพราะฉะนั้น เอาชัดๆ เน้นๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ วันนี้2-3คลิปนี้คือให้เต็มที่จริงๆเลย ให้แบบทุกอย่างที่เคยทดลองมา แล้วไม่มีใครบอกด้วยนะคะ ก็คือ ให้เขียนคือที่บอกอะอย่าไปจำไมว่า ถ้ายังไม่ใช่50ข้อนี่คือไม่ใช่งานในฝัน คุณต้องเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเขาเรียกไปสมัครงานเนี่ย ถ้ามันได้สักแบบ ประมาณ 70%อะเอาไว้ก่อนนะงานนั้นอะเพื่ออะไรเพื่อปรับ vibration อย่างน้อยคุณก็ออกจากงานเก่าที่มันได้งานที่ดีขึ้นแล้วคุณค่อยไปเขียนใหม่ ถ้าคุณยังรู้สึกไม่พอใจ คุณค่อยไปเขียนใหม่ แล้วไม่แน่ไองานที่มันตรงอ่ะ70%มันอาจจะกลายเป็นงานในฝัน 100%เลยก็ได้ หรือว่าคุณได้งานใหม่ในฝัน 100%แต่มันมีนิดนึงมันจะมีเรื่องที่คุณ negotiate ไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้คุณไม่เอา คุณเขียนมาอย่าให้เกิน 5 ข้อสำหรับงานดี งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะของคุณเนี่ยนะคะ คุณเขียน qualification มัน 20 ข้อ 30 ข้อ 40 ข้อ 50 ข้อ แต่ อย่าไปเยอะ อย่าเยอะมากถึงขนาด 30-40 ข้อมันไม่โอหรอกพี่ว่านะคะ เพราะว่าแสดงว่าคุณแบบ ไม่โฟกัสแล้วอะไม่โฟกัสไม่รู้ว่าจริง ๆ คุณสมบัติจริง ๆ ที่เราอยากได้งานนั้นคืออะไรเนี่ยสมมติว่า 15 ข้อนะคะ คุณเขียนสัก 3 ข้อว่า 3 ข้อนี้คุณต้องได้ ถ้า 3 ข้อนี้คุณไม่ได้คุณไม่เอา นะคะ เพราะฉะนั้น checklist ว่าผ่านมีคนเรียกไปสมัครงานสักเรียกไปสัมภาษณ์งานผ่านสามข้อนี้มีคุณสมบัติ3ข้อนี้ งานเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมีคุณสมบัติ3ข้อนี้นะคะ แล้ว มีอีกประมาณ 70%ของทั้งหมดที่เขียน คุณเอาเลยเอาเถอะ คุณเอาเลยทำงานไปทำไปก่อนแล้วคุณไปเขียนใหม่ คุณไป manifest ใหม่ในส่วนที่คุณอยากได้แล้วมันยังขาดอยู่ คุณอย่าไปแบบ เอ้ยจำไหมนี่ไม่จริงกฎการ manifest ไม่เป็นจริง มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ คนที่ได้master list คู่ชีวิตน่ะเขาก็ต้องปรับยังไงก็ต้องปรับ แล้วเขาก็เขียน master list อยู่เรื่อยๆ ปรับให้แฟนเขาคู่ชีวิตของเขาอะ ค่อยๆ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบมันวิเศษมากๆ มันไม่ใช่แบบครั้งเดียวแล้วคือมันเป็นอย่างนั้น กฎการเสกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันก็คือต้องใช้ชีวิตผสมผสาน harmony กับโลกด้วย คือไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นวัตถุเสกมาแล้วปุ๊บแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วไม่มีการปรับตัวมันไม่ใช่ มันต้องมีการปรับจูนพลังงานกันอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้อำนวยชัยให้ <laughs> ผู้อย่างนักบวชมากเลยอำนวยชัย ขอให้คุณได้ งานในฝัน งานดีสนุกจังได้ตังค์เยอะเป็นของคุณอยู่แล้ว เขาเป็นของคุณอยู่แล้ว ตอนเนี้ยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณคิดได้ว่ามีงานอันเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันเป็นของคุณอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นกฎของจักรวาลเลย เพียงแต่ว่าแค่ค่อยๆไปถางไอ้เรื่องของ ดึงสิ่งตัดสิ่งที่เหนี่ยวรั้งออกไป ใส่เชื้อเพลิงคือความสุขความคิดบวก ทุกอย่างที่มันเป็นบวกลงไปแล้วก็ being นะคะ being ก็คือว่า act as if เนี่ยอันนั้นน่ะเป็นยังไง คุณ act ให้สนุกไปเลย act แล้วมันต้องสนุกไปเลย เป็นอย่างนั้นนะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจใคร <laughs> มันชีวิตเราถ้าคุณได้มันยิ่งมันโอเค มันยิ่งกว่าคุ้ม มันคุ้มโคตรคุ้มแล้วคุณค่อยไปเสกอย่างอื่นนะมันโคตรคุ้มนะลองทำดูนะคะ นั่นแหละ act as if being แล้วก็อย่าลืม กฎ3หมายถึงว่า3ข้อเนี่ยต้องได้ผ่านอย่างต่ำเนี่ย3ข้อไม่ได้ไม่เอา แต่ว่าถ้ามันผ่าน3ข้อนี้แล้วได้ประมาณสัก 70% คุณเอาเลยนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปแบบโอ้ยเสกไม่ได้ผลเลยยังไม่ได้ เอาก่อนเราไปเขียนเสกใหม่ นะคะ ปรับแล้วก็ค่อยๆปรับพลังงานใหม่ไม่แล้วมันอาจจะถึง 100% ตามนั้นเลยนะคะอำนวยชัยให้ได้งานในฝัน เร็วๆ มันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันเป็นของคุณอยู่แล้ว act ไปเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้ววันหลังอยากให้พูดเรื่องอะไรลอง request มานะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ใจตรงกันแล้วพี่มีความชำนาญในเรื่องนั้นนะ พี่ก็จะทำให้นะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บาย